SAN Danchou สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนนะครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบ มีประกาศออกมาจากทาง miHoYo Official นะครับ เกี่ยวกับ feedback ที่พวกเขาได้รับเกี่ยวกับตัวละคร Zhongli พวกเขาได้กล่าวขอโทษเอาไว้นะครับใน document อันนี้ แล้วก็บอกว่าเราจะนำพวก feedback สิ่งต่างๆเนี่ยที่พวกเขาได้รับไปเนี่ยไปปรับให้ Zhongli เนี่ยเก่งขึ้น รวมถึงเขายังพิจารณาเรื่อง Geo Construct System รวมไปถึงพวก Geo Resonance อ่าอยู่ไหน นี่ครับ Geo Resonance Mechanic คือพวกเขารู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยจากการเปิดให้ผู้เล่นเล่นมาแล้ว feedback ที่รับไปเนี่ยสองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พวกเขามีแผนว่าจะปรับ และจะเชิญผู้เล่นไปทำการทดสอบใน beta หนึ่งจุดสาม นะครับ เพื่อทำการปรับ ซึ่งมันจะกำหนดอนาคตของตัวละครหินที่ดูไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ และดูอ่อนแอที่สุดณตอนนี้นะครับของ Genshin Impact เดี๋ยวเราไปค่อยๆดูกันทีละอย่างว่าเขามีแผนจะปรับอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับ อิงจาก Passive Skill ของ Zhongli Passive เก่านะครับบอกว่า skill Q ของ Zhongli หรือว่า Planet Befall เนี่ย จะได้รับ damage เพิ่มเติมเท่ากับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ของ Zhongli Max เอช พี และหลังปรับคือเมื่อ Zhongli โจมตีธรรมดา Charge Attack หรือ Plunging Attack ก็คือที่พุ่งลงพื้นนะครับ จะเพิ่ม damage ตาม Max เอช พี ของ Zhongli หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความแรงก็ดูตามนี้นะครับ ทางซ้ายเนี่ยจะเป็นหลังปรับแล้วที่คาดว่านะครับ เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ว่าจะปรับเป็นแบบนี้ แต่ตรงนี้เป็นแผนของพวกเขาเฉยๆนะครับ ก่อนจะเชิญคนเข้าไปที่ beta ทางซ้ายนี่คือแบบที่ปรับแล้ว และทางขวานี่คือแบบยังไม่ได้ปรับครับ และจาก Passive เดียวกันนะครับ ในส่วนของ Element Skill เนี่ย หรือว่า Skill E จะมีผลดังนี้นะครับ The Stone Steel หรือว่าเสาหินของ Zhongli เนี่ย damage จากการ Resonance และจากการกดค้างตอนกลางโล่นะครับ damage เอ โอ อี ตรงนั้นเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเท่ากับ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี Zhongli อ๋อ แล้วเมื่อกี้เพิ่งเห็นนะครับ Planet Befall Damage ที่เพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี Zhongli เนี่ยยังอยู่นะครับ ก็คือเป็น Passive ที่เรียกได้ว่ายาวขึ้นนั่นเองครับ จากแต่ก่อนเนี่ยมีแค่เพิ่ม skill Q อย่างเดียว แต่ตอนนี้เนี่ยเขา buff พลังโจมตีไว้ใน Passive เลย ทั้งพลังโจมตีปกติ แล้วก็โจมตีจากเสาพวกนี้ด้วยนะครับ อืม ถือว่าน่าสนใจ น่าสนใจ แต่มันเพิ่มขึ้นแค่ไหนนั้นยังไงเราก็ต้องรอ test ก่อนนะครับ เพราะว่าเนี่ยมันเพิ่มขึ้นไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี และแผนการปรับที่สองนะครับ ในโหมดของ Dominus Lapidis เนี่ย หรือว่าการกดค้างเพื่อกางโล่ของ Zhongli เนี่ย จะมีแผนการปรับดังนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นดังภาพทางขวานี้เลยครับ การกดของ Jade Shield เนี่ย เมื่อกดค้างจะสร้าง Jade Shield ล้อมรอบ Zhongli และมีผลดูดซับความเสียหายตาม base ของ Max เอช พี ของ Zhongli และมีความต้านทานธาตุหิน สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทำ damage เอ โอ อี พร้อมกับระเบิดธาตุหินที่อยู่ใกล้ๆสองเป้า ส่วนหลังปรับแล้วนะครับ skill ก็จะยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ในส่วนที่ต่างออกไปก็คือ E ค้างของ Zhongli จะไม่ใช่แค่กางโล่อย่างเดียว แต่สร้างเสาหินขึ้นมาด้วยหนึ่งเสานะครับ และเพิ่มผลดังนี้นะครับ The Shield Damage Absorption Scale based on Max เอช พี และเพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Physical Damage and Elemental Damage Absorption เช็ดเค อันนี้ผมไม่ไม่รู้นะว่าเขา เขาอำหรือเปล่าหรือว่าเขาเอ่อเหมือนกับว่าดึงความเชื่อมั่นของพวกเรากลับไปเฉยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดได้ตามนี้จริงๆ Zhongli นี่มันโคตร โอ พี เลยนะ และ Elemental Damage Absorption อันนี้ก็คือหมายถึงต้านธาตุทุกธาตุเหรอ หมายถึงพวกโดน Abyss Mage ตีด้วยไฟหรือด้วยน้ำ น่าจะหมายความอย่างนั้นนะ แล้วก็ทำ Damage เอ โอ อี นะครับ แล้วก็ Target สองเป้า แล้วก็ทำลายหิน อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ โห ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ย Jade Shield คือโคตรโคตรดี อีกจุดหนึ่งที่มีการปรับใน skill E กดค้างก็คือ แต่ก่อนเนี่ยเราจะโดน Cancel Animation โดยการโจมตีได้ แต่หลังปรับแล้วเนี่ยเรายังโดน damage อยู่นะครับ แต่ว่าเราจะไม่ถูก Cancel Animation คือเราจะเป็นอมตะ ไม่เชิงสิ เราจะเป็นหิน คือไม่ขยับเลยครับ ในตอนนั้น ในขณะที่กางโล่เนี่ย มันยังช้าเหมือนเดิม แต่ว่ามันไม่ทำให้เราปลิว และเรายังกางโล่ได้สำเร็จ คือดีมากจริงๆ ตรงนี้โคตรเป็นปัญหาในการใช้เลยนะก่อนหน้านี้ ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ย คือ skill E คือแบบโคตรเทพของธาตุหินแน่นอนครับ แล้วทำไมถึงมาประกาศวันนี้นะ อีก สองสาม วันมันจะหมดตู้อยู่แล้วเนี่ย โอเคครับ และสุดท้ายนะครับ สิ่งที่มีการเปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่ง ผมว่าตรงนี้สำคัญที่สุดเลยของอัปเดตนี้นะ เพราะมันไม่ใช่กระทบแค่ Zhongli คนเดียว แต่ว่ามันกระทบ Geo Character ทุกคนหลังจากนี้และก่อนหน้านี้นะครับ อย่างแรกก็คือก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าเกิดเราใส่หินสองในทีมนะครับ จะเพิ่ม damage ที่ทำได้เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือผลของ Resonance ธาตุหินสองในทีม แต่หลังจากปรับแล้วเนี่ย เขาบอกว่า increase shield strength by สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือก็คือความหนาของโล่เนี่ย จะถูกเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะครับ และเพิ่มเติมก็คือ character ที่ถูกป้องกันโดยโล่ จะได้รับผลพิเศษดังนี้ คือ damage เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้อันเก่านะครับ damage เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังอยู่ แล้วก็ dealing damage to enemy will increase their geo resist โอ้ อันนี้คือซูโครสธาตุหิน <laughs> คือ debuff สิบห้า วิ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้า วิ debuff ธาตุหิน สิบห้า วิ my god เดี๋ยวนะผมชักเริ่มไม่เข้าใจละ มัน สิบห้า วิตอนไหนนะ Dealing damage to enemy will อ๋อ ก็คือทุกครั้งที่เราโจมตีนะ ใดๆเลย โดยที่ไม่ต้องใช้หินตีก็ได้ จะ decrease their geo resist by ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าพวกเสา resonance หรือว่าระเบิดของอัลเบโดนะครับที่ spoil มาแล้วเนี่ย พวกนี้เนี่ยจะถูก buff ขึ้นโดย Zhongli ที่มีเสาหินเนี่ยคอยปล่อย Resonance ตลอดเวลา นั่นหมายความว่าเราใช้ตัวไหนตีอยู่บนสนามก็ได้ครับ แต่ปล่อยเสาหินของ Zhongli เอาไว้เนี่ย ทุกครั้งที่เราโจมตีไปโดนศัตรูเนี่ย ไอเสาหินพวกเนี้ยมันจะตีแรงขึ้นจากผลจาก Resonance ใหม่นี้นะครับ ถ้าเป็นตามนี้ที่จะปรับอย่างนี้จริงๆนะ เพราะมันเป็นลดป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ธาตุหิน โดยที่โล่ของเราเนี่ยหนาขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้ damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม ผมว่าอันนี้โอเคเลยนะ และอย่างสุดท้ายที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ คือ Geo Shield Balance เนี่ย จากเดิมที่เป็น character ที่มีเกราะหินเนี่ย อย่าง Zhongli โนเอล แล้วก็อื่นๆนะครับ จะลดความเสียหายจากธาตุหินลง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เนี่ยเขามีแผนจะเปลี่ยนเป็นเพิ่ม Physical Damage Absorption หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์และได้ Elemental Damage Absorption อันนี้ก็เหมือนกับที่เราอ่านไปตอนแรกนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นอันเดียวกันครับ เขาบอกตรงนี้เขาบอกว่า shield ที่ถูกสร้างขึ้นโดย Zhongli E Skill หรือว่า Noelle E Skill เนี่ย หรือว่า shield ที่เกิดจากการ Pick up Geo Crystal Drop อ่า ก็คือทั้งหมดเลยครับ เอ่อ อันตะกี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะ Zhongli นะ แต่ว่าเป็นของ Geo Character ทั้งหมดเลยทำให้ไม่ใช่แม้แต่ Zhongli คนเดียวที่ถูก buff แต่ Geo Character ทั้งหมดเนี่ยจะมีเหตุผลในการอยู่ในทีมมากขึ้นเยอะเลย ก็คือรับ damage ธาตุน้อยลง แต่ที่เราเสียไปก็คือ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Geo Damage ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าดูจากเฉพาะตัวเกมในตอนนี้นะ มันก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ก็หวังว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นการปรับที่ดีนะครับ มันเริ่มมีแนวโน้มที่ดี ผมเชื่อว่าคนที่เห็นตรงนี้น่าจะมีความสนใจกลับมาปั้นเขาใหม่นะครับ ผมถือว่ามันปรับมาได้ดีมากนะ ถ้าเป็นแบบนี้ คือถึงโล่ไม่ได้ขึ้นเลยโดน damage บ้าง แต่ว่าเราไม่ปลิวครับ เออ อันนี้เป็นแบบ แล้วมันได้เสาด้วยนะ ก็คือพวก ดี พี เอส Time Up อะไรพวกนี้มันก็อาจจะไม่ไม่เกิดขึ้นหรือว่าไม่เพิ่มขึ้นมากนะ บวกกับ Resonance หินตรงนี้ด้วย ก็จัดว่าเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการ buff character หินทั้งหมดนะครับสำหรับผมมองว่าถ้าเกิดปรับอย่างนี้คือโอเคมากสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ตรงนี้เนี่ยเอาไว้ข้างใต้คลิปให้ทุกคนได้ไปดูกันได้สำหรับใครที่ไม่ได้มาเจอข่าวนี้ในทันทีเหมือนกับหลายๆคนนะครับ หลังจากอ่านและฟังกันแล้วเนี่ยคิดเห็นยังไง สามารถพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมสั้นๆเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ที่ SAN Danchou สวัสดีครับ
SAN Danchou.